นี่ ต้นมะเข่งแต่เนี่ยโอ้โหหน่วยครับหน่วยมะเข่งก็มี มะเข่งอีหลีแต่ ว้าวให้ชมอะไร โอ้โหเขื่อนอุบลรัตน์ โอ้มีเรือด้วยมีเรือด้วย วิวโคตรสวยเลย อากาศดีมากเลยครับวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส
แปดคำเดือนสามได้พ่อสาวงามในงานพระธาตุ ข่าวสูงอาจลาดวาสนาได้มาพบกัน
ลมโคตรเย็นเลย โอ้โหอากาศสุดยอดมากเลยครับ
อายเป็นหมอลำส่วนงามคำสาวลาวเวียงจันทน์ลาวกับสยามน้ำโขงควงคันแต่ความสัมพันธ์ฝันเป็นพื้นเด
นี่ถ้าเป็นตอนเช้านี่ฮะโอ้โหบอกเลย สุดยอด ใครเห็นเรือบ้างี
ยว
ไปแล้วเรือไปแล้ว
คือฮอดสาวลาวผู้บ่าวสยามอยากข้ามไปขอ
เขื่อนอุบลรัตน์ อุทยานแห่งชาติน้ำพอง
อ้ายมายืนรอท่าเรือโดยสารหน้างานหลายเที่ยว กังโกบเนมทางบ่เห็นเจ้ายางร่วมทางคนเที่ยวดอกดาวเรืองในมือแห้งเหี่ยวเศร้าอยู่คนเดียวงานพระธาตุพนม ก้มกราบขอพรให้พ่องามงอนสาวลาวขาวเด่นเวียนเทียนด้วยกันในคืนวันเพ็ญภาพน้องลอยเด่นอย่าเป็นฮักผม
เส้นทางนิดหน่อย เส้นทาง ชมธรรมชาติ หินช้างสีอุทยานแห่งชาติน้ำพอง สวยมากๆเลยขอบอก
ผู้บ่าวฝั่งไทยคือทอดดวงใจสาวลาวตาคม ขอพรให้ฮักสุขสมอย่าล่มกลางของน้องลาวบ่าวไทย
ไก่ป่าหรือไก่บ้าน
สิบห้าคำเดือนสามยืนท่าสาวงามในงานพระธาตุ
น่าจะเป็นไก่ป่านะ ใครที่ชอบธรรมชาติ อย่าลืมแวะมานะครับ
อายน้องสองชาติบ่ขาดจากกัน
บอกเลยว่า ถูกใจสายธรรมชาติ
สัมพันธ์หัวใจ
ดูหินก้อนนี้ สองก้อนติดกันเลย
ผู้สาวเวียงจันทน์สิหูบ่นอหมอลำบ่าวไทย
ห้ามปีนป่าย ครั้งที่สองแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำพอง
ขอพรย้อนคือทอดไผถ้ายอดดวงใจ
อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับร้อยกว่ากิโล ไปติดต่อไปครับ
งานพระธา
ไก่
ตุพนม
น้ำในโพรง สะพานเชื่อมหินสองร้อยเมตร ไปกันต่อเลยครับ นะ บอกเลยว่าอากาศเย็นมากๆเลยครับ อากาศโคตรเย็นเลย สบาย มีบริการห้องพัก และจุดกางเต็นท์ด้วยครับ บ้านพักก็คืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ
ก้มกราบขอพรให้พ่องามงอนสาวลาวขาวเด่น
ตอนเช้านี่อากาศน่าจะดี น่าจะมีทะเลหมอกให้ชมด้วยครับ
เวียนเทียนด้วยกันในคืนวันเพ็ญภาพน้องลอยเด่นอย่าเป็นฮักผม
ไปของเรา เดินแบบสบายๆ ไม่ต้องรีบนะ ไม่งั้นเหนื่อย <laughs> ยังอีกไกลครับผม ข้ามสะพานอีกแล้วโอ้ตรงนี้คนเยอะ
ผู้บ่าวฝั่งไทยคือทอดดวงใจสาวลาวตาคม ขอพรให้ฮักสุขสม
คนเยอะคนเยอะ จุดชมวิว
อย่าล่มกลางของน้องลาวบ่าวไทย
คนก็จะเยอะหน่อย
สิบห้าคำเดือนสามยืนท่าสาวงามในงานพระธา
โอ้ เดี๋ยวจะพาเข้าถ้ำกันนะ เป็นถ้ำ
ตุ
มีถ้ำให้ลอดด้วย
อายน้องสองชาติบ่ขาดจากกัน
ว้าว สุดยอดไปเลยอะ
สัมพันธ์หัวใจ
ถ้ำเล็กๆสามารถทะลุออกฝั่งนู้นไดู้นะ
ผู้สาวเวียงจันทน์สิห บ่นอหมอลำบ่าวไทย ขอพรย้อนคือทอดไผ หายอดดวงใจ
โอ้โหทะลุออกมาฝั่งนู้นได้
งานพระธา
ข้างบน ข้างบนก่อน
ตุพนม
ข้างบนครับ ต้นไม้ เราเข้ามาจากด้านนี้ จะเป็นหินสามก้อนนะ ตั้งคู่กัน ด้านหลังอีกหนึ่งก้อนนะ นะ เหมือนไหม ใครดูเหมือนปลาวาฬมั้ง หินปลาวาฬ ผมว่าเหมือนอยู่นะ เหมือนไหมครับ หินปลาวาฬนะ นี่ สะพานเชื่อมหิน เก้าสิบ เมตร หินช้างสีอยู่ด้านล่างนะ กับลานจอดรถ เที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห สวยงามมาก มีหลายจุดเลยครับเนี่ย นี่ผาเก็บตะวัน อันนี้หินแมวน้ำ เหมือนไหม เหมือนไหม นะครับผม เหมือนไหม อ้าว ใครว่าเหมือนไหม นะ โลชิงช้ากันหน่อย ฟับ เก็บบรรยากาศนะฮะ มีชิงช้าให้โลด้วยนะเขาบอก ของก้อนหิน เดี๋ยวเราจะไปสะพานเชื่อมหินกันนะครับ ให้ชมวิวนะครับผม แต่ละจุดเยอะมากเลย เรามาจากทางนู้นนะฮะ ใครที่ชอบธรรมชาติเชิญได้นะครับผม